เข้าหลังบ่ายก่อนจะถึงคริสต์มาสอีฟแจกราคาทองคำของเอเชีย พุ่งขึ้นแตะ 4,497 เหรียญ 55 เซนต์นี่คือสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งที่ 2 ของเอเชียและของโลกเกิดขึ้นแล้วนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย น้ำด่างอิชิตัน หอมอร่อย ดื่มดีทุกวัน เข้าหลังบ่ายก่อนจะถึงคริสต์มาสอีฟแจกราคาทองคำของเอเชีย พุ่งขึ้นแตะ 4,497 เหรียญ 55 เซนต์นี่คือสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งที่ 2 ของเอเชียและของโลกเกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ราคาทองคำของตลาดสิงคโปร์นะครับซึ่งทำการซื้อขายในช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยขณะนี้ที่เราไลฟ์สดกันอยู่ก็คือประมาณบ่ายโมงครึ่งแต่ถ้าถอยไปประมาณ 15 นาทีก่อนหน้านี้ ราคาทองคำ spot คือราคาทองคำส่งมอบทันทีที่สิงคโปร์นั้น ดีดยาวขึ้นไปเลยนะครับอยู่ที่ระดับ 4,497 เหรียญ 55 เซนต์ต่อออนซ์นั่นคือสูงสุดระหว่างวันนะครับในขณะที่ราคาสูงสุดระหว่างวันตรงนั้นเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็มีการลงนะเทขายลงมาแต่ว่าไม่ได้เยอะไม่ได้มากอะไรกันเลยนะครับแล้วก็เลยส่งผลให้กับราคาทองคำตอนนี้ที่หย่อนลงมา และทำการซื้อขายที่สิงคโปร์เนี่ยนะฮะยังคงอยู่ในระดับราคา 4,479 เหรียญ 18 เซนต์ต่อออนซ์นะครับก็ถือว่ายังเป็นราคาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เป็นวันที่ 2 ต่อเนื่องกันแล้วนะฮะทีนี้จากสัญญาณตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เลยมองว่าอะไรที่ทำให้ราคาทองคำในตลาดของสิงคโปร์นั้นไปไกลขนาดนี้เห็นไหมฮะ 4,409 จุดมาถึง 63 เหรียญ 29 เซนต์ 0.8% นะครับ ในขณะเดียวกัน Gold Future ที่อยู่ในของเอเชียก็มาถึง 4,511 เหรียญอยู่ค่อยว่าเรื่อง Gold Future กันนะฮะนี่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ท่านผู้ชมครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าขณะนี้เนี่ยมันเป็นอาการที่แปลกพอสมควร เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าคริสต์มาสอีฟคือพรุ่งนี้กันแล้ว เสร็จแล้วก็คริสต์มาสเต็มวันกันแล้ว ซึ่งปกติแล้วในทุกๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนจะเข้าอีฟได้1วันหรือเข้าไปสู่คริสต์มาสเนี่ยตลาดจะปิดทำการนั้นแรงซื้อจะแผ่ว เสร็จแล้วทุกๆ ปีเนี่ยแมตช์ในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐก็เซตไว้ทุกปีว่าจะเป็นก่อนที่จะถึงเทศกาลคริสต์มาสประมาณกลางสัปดาห์ที่ 2 ของธันวาคมทุกปี ซึ่งปีนี้ก็จบไปแล้วนะฮะด้วยการลงดอกเบี้ยถูกไหมครับทีนี้ปรากฏว่าในช่วง 2-3 วันเนี่ยปรากฏว่าดันราคากันผิดปกติในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเฉพาะเทียบเดือนธันวาคมนะครับเหตุผลก็ชัดเจนครับว่าตอนนี้นักลงทุนทั้งหมดเนี่ยเริ่มที่จะเทใจเกี่ยวกับเรื่องของดอลลาร์สหรัฐไปได้ไกลอย่างมากๆแล้วนะครับและโดยเฉพาะยิ่งมีปัจจัยแทรกซ้อนเข้ามาในช่วงของปลายปีนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเหมือนอย่างที่ผมพูดไปว่าวานก็คือจากโดนัลด์ทรัมป์เรื่องของปฏิบัติการทางด้านน้ำทะเลนะครับเรียกว่าเป็นน่านน้ำของประเทศเวเนซุเอลาเขาก็ใช้หน่วยนะครับตรวจการยามฝั่งแห่งชาติของอเมริกาเนี่ยนะครับเข้าไปสกัดกั้นและปิดบล็อกเรือขนส่งน้ำมันดิบลำที่ 3ไม่ให้เข้าออกน่านน้ำของเวเนซุเอลานะครับสถานการณ์เปราะบางสุ่มเสี่ยงขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันสำหรับอเมริกากับเวเนซุเอลานะครับนี่เป็นปัจจัยแทรกซ้อน แต่ว่าเป็นปัจจัยหลักของมันก็คือดอลลาร์สหรัฐนั้นอ่อนค่าลงต่อเนื่องแม้แต่กระทั่งวันนี้ ซึ่งน่าจะเป็นวันสุดท้ายก่อนจะเข้าอีฟในของเอเชียนี่นะฮะซึ่งตลาดอัตราแลกเปลี่ยนตลาดทุนหลายแห่งในเอเชียก็จะปิดทำการกันในเทศกาลของคริสต์มาสอีฟและต่อเต็มวันในวันที่ 25 เนี่ยก็ยังขายธุรกรรมของเงินดอลลาร์ออกมาอย่างมากมายกันเลยนะครับซึ่งก็ยังคงเป็นดอลลาร์สหรัฐที่ต่ำค่าในรอบ 2 เดือนต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ของวันทำการในสัปดาห์นี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือมันจะไปตามผันกันเลยนะฮะพอดอลลาร์อ่อนตุ๊บทองแข็งปักขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ขณะที่ขนาดทองขึ้นมาถึงเนี่ย 4,497 เหรียญ55 เซนต์ ระหว่างวันในเอเชียในวันนี้นี่นะครับก็เท่ากับว่าไงฮะคนที่เล่นทองคำซื้อขายในดอลลาร์สหรัฐก็ต้องแน่นอนว่าขายทำกำไรเก็บเข้ากับพอร์ตเป็นของตัวเองถูกไหมครับดังนั้นก็เลยทำให้ดันเงินบาทแข็งค่าขึ้นไปมากอีกเช่นเดียวกันนะฮะสถานการณ์พวกนี้ล้อกันไปหมดเลยนะครับในช่วง 2 วันทำการที่เปิดมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานี่นะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ถ้าจะเทียบราคาทองคำในเอเชียกันนะฮะเอาแค่ราคาต้นปีจนถึงวันนี้ของตลาดเอเชียที่สิงคโปร์ตอนนี้ผลตอบแทนและส่วนต่างราคาทองคำไปถึง 72% แล้วครับท่านผู้ชมครับ เหลือเชื่อเลย ไม่เคยเห็นผลตอบแทนทองคำในเอเชียที่สูงขนาดนี้ในรอบ 40 กว่าปีหรือ 4 ทศวรรษนะฮะที่เกิดมาเลยนะฮะดังนั้นด้วยเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับถามว่าแรงส่งจะมีไปต่อไหม พรุ่งนี้แรงซื้อถ้าตามปกติควรจะแผ่วนะฮะเพราะว่าตลาดทำการอย่างเช่นในนิวยอร์กสหรัฐเนี่ยพอถึงวันคริสต์มาสอีฟก็จะซื้อขายกันครึ่งวันเอเชียพรุ่งนี้ก็น่าจะประมาณครึ่งวันแล้วก็จะหงอยๆกันฮะแต่ก็ไม่แน่นะฮะท่านผู้ชมครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้ณนาทีนี้จับทางยากมากสำหรับราคาทองคำในช่วงปลายปีซึ่งปีนี้แปลกกว่าทุกปีที่ผ่านมาเมื่อเทียบกันในเดือนธันวาคมด้วยกันนะครับนี่คือราคาสัญญาณของทองคำ spot นะครับในส่วนของทางด้านตลาดเอเชียอย่างที่เราได้รายงานให้ท่านผู้ชมไปก็อย่าลืมนะฮะได้หรือไม่ได้ครับคำถามส่งไปแล้วนะฮะอย่าลืมตอบมาด้วยนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าให้เวลาอีก3วันศุกร์เนี้ยนะฮะพ้นคริสต์มาสปั๊บศุกร์นี้เย็นเย็นศุกร์26เลยนะฮะทองคำประเทศไทยทำ new high ได้หรือไม่ได้ ถ้าได้พิมพ์ได้นะถ้าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้นะฮะเอาให้เข้าใจง่ายขึ้นนะราคาทองคำวันนี้ที่เรากำลังไลฟ์สดตรงนี้ ห่างกับ new high ประมาณ 1,250 บาทต่อบาททองคำได้หรือไม่ได้ครับสิ้นศุกร์นี้นะครับพ้นคริสต์มาสจะได้เห็นทองคำทำ new high ได้หรือไม่ได้บอกมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ